จ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย
จ๊ะเอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หืม
ใช่ตาคือแดงให้ดูนะ
น่านอนตื่นไหม
ว่า
นอนตื่นมา
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง
ห่านหัว
อืม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อจ้ะ มื้อนี้มาใช่ดุมาใช่ มาเฮือนป้าบ่
เตรียมงานแต่ง
มาเฮือนตู้เท้ามา
เตรียมงานแต่ง
มาบ่ได้เฮ็ดอีหยังซ้ำอันนี้บ่
อืม เฮ้ย
ไอ้ยิ้มนะบ้าวะนี่
บ่ยิ้มไม่ยัง
เฮ้ยยิ้มหน่อยบ่ยิ้มหน่อยบ่ยิ้มหน่อยบ่
เว้ย หอมกันน
เฮ้ย
หอมกันแน่บ่
ะ โอ้ยหอมแท้นี่
อันยิ้มเนี่ยก็ลูกยิ้มเนี่ยกว่า
วะ ยังหอมอยู่แต่บ้านเนี่ยนี่
อันตู้ตู้ดีกว่านี่
นะก็เคยบ่ยิ้มเนาะ
แต่บ้านเนี่ยยังหอมอยู่นี่
ว่า
ฮะ
เฮ้ยว่ะ
สร้างเลยจ้ะ
มากให้หมูเฮ็ดนี่แห้งได้นี่นะ
โอ้ย
ขี้เด็ดเด้จ้ะ สร้างเลย ดูหัวเห็นนะ นั่นนะ สร้างเลยกู
เอาผ้ามาให้นอนบ้างน้องมาตื่นยอคอชะงอกอยู่
เอาผ่าให้นอนมาตื่น
เขาว่าอยู่จำดงแต่ตั้งห้าตื่นเนาะ
บ่หัว
อืมเห็นไหม
หอเพลงครับ
หืม
ฮะ มีอยู่หรือว่า
ไม่ยัง
เอา เอารถไทยจะได้
ว่า หืม
จับ
หืม
ไป
พอแล้วแล้วแล้ว
ไปละมา
เฮ้ย
หาแล้วเอารถไทยมาได้กะออกพร้อมกัน
โอ้ย
เด็กดิดน้ำลายล่ะ
โอ้ย
ว้า
เริ่มนะเริ่มเริ่มเริ่มนิ่มนะ
ย เยี่ยมแล้วแม่ฉันเราไปหาเงินปะเลยค่ะ
อ่า อ่า
อืม ไปไปหาเงินป้าไอ้ไหนดิ
เออเราจะไปเทพปะเลยค่ะ
ป้าไปป้าหรือบ่
ไปนี่
บ่ บ่ป้าไปป้าบ่ลูกนะ
ป้าไปหาเงินซื้อรถจักรขี่ก่อนเด้อ
ฮะ
รถจักรพ่อโตกระถิ่มไม่น่าหูยังไม่ทำมาอยู่
ชื่อ
ไปจ้างห้าง
รถจักรห้างโลรถจักร
เฮ้แต่เขายังผากเงินห่านเขาหลายปียังไม่ไปเอาอยู่
อืม เออสบายดีพี่น้องเลย
รถจักรรถจักรพ่อโตกระถิ่มไม่น่าหู
อืม อืมอีพ่อกับบ่มีอีพ่อก็ยังบ่มีครับชื่อใหม่ครับดูเลย
ยังขนาดมาอยู่ รถจักรคันหนึ่งก็มาดอก ก็ไปลนดอก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้ามีรถจักรรถนั่นนี่ป้าบ่ไปแล้วป้าก็บ่อยากไป
อืม อืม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  อืม
อืม หลานก็ยังบ่อยากไปยังเบื่อแล้ววะ
ไปบ่เดือนเดือนจะไปเต้บ่ ฮะ ไปได้
หาเงินชื่อรถบ่เรือน
บ่
หลาเบื่อว่ะ
ฮะ
อ๋อซื้อเพื่อละไพ่เด้อคันหนึ่งเด้อไพ่ผักเป็นหลายปียังมี <laughs> ยังมีเงินไปเอาออกมาอยู่
เฮ้ยงั้นชื่อรถก็ได้ไปบ่
เอ้ อีพออีพอคิดตัวอีพอว่าเดี๋ยวได้รถใหญ่เดี๋ยวจะซื้อให้ว่ะ
อ้าว
จักย่ำได้บ่าย
เบิด
อ่านเบิดได้ป่ะ
อืม
บ่เพื่อนนาทีไอ้ทิศกะ พิมพ์แตงแดงอยู่ตีนหัวมันมีเงินซื้อตีนมาใส่
แล้ว
ว้าย
เอ้ยเดือนทุจ้ากันลูก
ดูจ้าดูจ้า
ทุจ้า
สบายดี
อ่า
โดย
บาลุง
ว่ารถจักรพ่อตัวกระลุงกำลังชอบมาเสียมาอีก ตื่นนอนได้ติ
ตื่นแล้วปงลงก็ตื่นนะ
เบิ่งนี่น่ะ
ดึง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 มาเถอะงามบ่
เป็นบ่
อย่างงามแท้เอื่อยปะ
งามคือ
ใช่เดือนใช่ก็ได้เลยเนี่ย
โลกเฉืองไง
อืม
ชื่อไงดี
นะ เอาดูนะ นี่เดือนใช่ก็ได้นะ อ่า
แต่ว่าแล้ว
หืม
ใช่บ่ได
ใช่ไม่ได้ป่ะ
้
ชอบไปสือเห็ดงอละงองอยู่
หืม
ไม่น้อย
ชอบไปเลย
น้อย
ชอบไปเลยปากไปนี่ปากไปนี่ปากไปนี่ปากไป
ปากก็เห็ด
ปังน้อย
นี่
ตาก็เห็ดสีดำๆนะ
ปากไป หืม ปากไปนี่ปากไปนี่ปากไปนี่
เห็นว่าเดือนมีไผ่ได้เดือนได้ค่ะ
อ่ะ
<laughs>
อะไรนะนุ
เออ
เอ้ยเดือนว่ามีใต้ตาอันนี้ไผ่น้ำตาอันนี้นะ
งอได้อันนี้
หืม ใครละนมกิน
เฮ้ย
เฮ้ยคือเกือบทุกเชื่อตัวแม่นวะ
ดึง ดึงดึงดึง
บ่นะ
ยังไงนี่
นมเลย
แดง เต้น
หายไหม
ตู้ตาลุงตุยได้นี่ตุ้งตุยลุงตุย
บ่ ดังอยู่บ่ตู้น่ะบ่
มาเต้นได้นี่ติเบิ่งนะ
หามด้วยเลย
เต้นได้นี่บอกป้ามือบุญเนี่ยป้ายังใส่ก็ไม่
ตู้
สีหาคนแจ้งว่าหมูหนีบัด
ไปไม่เดือนเป็นได้ไหมจ๊ะ
<laughs>
หมูหนีบัดอ่ะป้าใส่
บ่
เพราะว่ามีแต่ดองเนี่ยเนาะเลยบ่มีตู้บ้างไงเนาะ
อืม
บ้างอยู่ตู้แล้ว
สิบคำสี่เฮือน
อืม
อืม มีแต่งานดองงานแต่งช่วงนี้ป๊อ
หาเงินนำกับบ่ทันอยู่อย่างนี้
ป้าขายของเราสิเบิด
ให้
จ้างเต้นตู้
ให้เอากะโหลนั่นมาน่ะ
ขายข้าวขายข้าวขายน้ำนี่คือขายแบบ
จ้างเต้นตู้
<laughs> ซอยเวียกซอยงานสิละ
ไปซอยเวียกซอยงานซอยผูกแขน
หมูมีเงินเนาะ
อย่าเหตุกันอย่าเหตุกัน
ซอยงานดองพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นซอยโตโตซอยเพิ่นกลับไปกลับมาเด้
ฮะ ไป
เวลางานผู้นั้นเฮาก็ไปซอย
เออ
เอ้ยโดดตัวนะ
เวลางานเฮาเพิ่นก็ไปซอยเฮา
ตัวสิไปใช่เลย
อึ๊บ
ฮะ
เป็นเต็นบ่
เต้นสิไป
โดด โดดเจ้าตามทางโดดแต่นแล้วอะ
มันยัง มันยัง
กลับกลับ
เขาบอกคือจีใช่ขนมไผ่มา
แนมบ่นะ
เนี่ยแนมพ่อเจ้า
ยันพอไปป้าบ่
กับกลับ
บ่ลูก หึ
กับกลับ
ง่ายง่ายเด้บ่เดี๋ยวพาอยู่เพื่อนผู้เดียวบ่บัดนี้
โอนุไม่ใช่โอนุ
เลยพาไปแล้วมื้อ
อืมอยู่ใน
ฮะ
นี้
เอาไป
ได้ยินว่าเพิ่นสิไปธาตุโพน
กี่ดิน
ไทย
โอ้
มันมันอยู่ในกี่ดิน
สิไปทำบุญบ่
อ่ะ
มันอยู่ในกี่ดินนะ
ไปใส่อยู่เพื่อน
อยู่ในกี่ดินนะ
ไปท่อง
ฮะ
ถ่าถ่าเมื่อได้สิไปสิไปหน้าเพิ่นนะ
เฮ้ย ใช้เพื่อนไปเฮ็ดได้บัตร
เฮ็ดแล้ว เฮ็ดเป็นอาทิตย์แล้ว
ดิ้ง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 รถพ่อเจ้าไปใช้เด้นะฮะ รถพ่อไปปะแล้ว
กันกันยังเบิด
ไปปะอีหลาน้อยบ่นี่ฮะ
ว่าจะหากันไปหามา
ถึงเช้าคือสีหนาวๆสวยมากมันฮ้อนแล้วบัด
นะ
อือยิ้มหน่อยก็เด้อไอ้ยิ้มหน่อยกว่าแปลกทีบ่นี่
อืม
บ่อ่ะ
แบะแบะแบะ
จะมาจะแปะบ่
อืมน่าใจกันต่อยกันเถอะหนู
ยังยังเดียวเบิ่งอยู่ได้
ยังเดียว
หา
แงน
เบิ่งอยู่เลย
เห็นน้อง
เบิ่งอยู่
แบะแบะ
ไป
แบะแบะ
ฮะ
ไม่น้อง
หา รถไทยไป
เป็นไปนี่
ไม่ด้วย
เป็นป้าได้นี่
ไม่น้อง ไม่น้อง
เออบ่แม่นนะรถไทยไปกันเนาะ
<laughs> ใช่แล้ว
สบายกลางคืนก็บ่ให้บ่
บ่บ่ได้คอยให้แล้ว
นี่สบาย
นอกจากอยากนอนงอแงเล็กหน่อยนะ
ก็ให้เด้เนาะฮะ
ให้บัด
ให้อยู่
เป็นไงอู้ส่งก็งามแท้อันนี้ บ่
เรื่องเหี่ยวใส่เนาะ
ใช้ตู้เถ่าแล้วดุ
เมีย ให้ดูหน่อยเลย
หา ยังบ่จักเนาะนะ ถ้าปากเป็นพูนสิจัก
เออห่าน
แน่แน่
หาย อยากนอนบ่
เริ่มคุยเด้
ไหน เย้หันนะบาทนี่
เมื่อยแล้วบ่
เริ่มเย็นแล้ว
เฮ้ย
เออ
ฮะ
ใช่ลูก ใช่ เริ่มเย็นจุ้ยๆแล้ว
ยังไม่ได้บองหูเนาะ
เฮาบ่บองให้เลย
อืม
ใหญ่เลยให้ไปแทงเอง
ไง
เดือนได้ข่อยบ้องให้ได้ได้ทีนึงได้นะ
อืม
ตันนะ
บ้องแล้วบัดนี้นะเพิ่นไปนอนทับไปนอนทับเพิ่นก็ให้กลางคืน
เจ็บเลยเนาะ
จิ
ให้กลางคืนเบิดคืนว่าก็ไปสั่งเฮ็ดเพิ่น ตาลุงหนวดเพิ่นเลยไปดึงตั้งแกงลงกระล่างเลยก็เม็ดนอนท่าแจ้งวันนี้ก็
ฮะ
ปล่อยไปได้นั่นได้บาทนี่ถ้าเขาจะแทงเองบาทนี่
โอ้ย ใหญ่พุ่นแหละ
เจ้าเขาใหญ่ผิดยาว
แต่ขนาดเฮายังไม่ได้ใส่น่ะ
เนาะ
ไม่ใช่ก่อน
มียังไม่ตันแล้วจักน่ะ
อืม
เฮายังไม่ได้ใส่เลย
บ่เพิ่นว่าใช้ตั้งอัน เป็น เป็นกัดเด็กน่ะพอใส่บ่ได้มันกัดหูข่อย
เจ็บได้เฮากะ เฮาก็คือการใส่บ่ได้
ปัจจุสิใช้ค้ำบัดบ่มีค้ำใส่บัดนี้โย่
ใช่คือว่านอนยากว่างงนะเงง
ยังอ่ะ
ให้ได้ทางในพุ่น
อ่าคุณข้างในเป็นยังบาดนี่
เอ้ยเดือนบ่ให้นะ
จ้ะ
อืม
เออบ่รู้
อืมเดินหายแล้ว
ไปยั่วเอื้อยไป
อืม
มานะแม่
แน่เดือยให้แล้ว
ใส่ ฮะ
ยิ้ม
โยก
เป็นยังลูกนะ
แล้วบ่เฮ้ย ยิ้มได้เลย ยิ้มได้แล้วบ่
โยกก็ไป
เฮ้ย
บ่มีหัวมียิ้มได้เหรอ
บ่
ตอนนี้ยิ้มบ่
ท่านน่ะยิ้มท่านน่ะดึง
เนาะ เอานะ
กระทองไปใช่
มาทองอยู่เฮือนท่านน่ะตื่นคำยัก
ตึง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 ว่ะ
เออ
ใช่เถอะ ใช่
ได้ไม่ได้ดำนาแล้วปีนี้มีผู้เอาคน
ลำคือเก่าแหละ
เขาบ่เปลี่ยนกันสองคนเป็นผู้หนึ่ง
อืมแม่ยายบอก
ลำคือเก่า ว่าปานนั่นติ
อืมแม่ยายบอก
ปานลานเพิ่นเฮ็ดนะ
อืมว่าได้เห็นหน้าเลยเปลี่ยนกันเด้แบบว่า
เนาะนะ
ตลาดใช่เพิ่นเฮ็ดหน้าบ่สองปีเลย
เออ
มีแต่เฮาเฮ็ดผู้เดียว
หา
ไม่ตู้ให้อยู่ปีละเช้าซอบสบาย
ยังอยู่ดอกเดียวนี่ เขา
ยังอยู่
นี่
แต่ข่อยกินยังบ่ทันเบิ่นฮอดสิบสอบครับข่อยไปขายเบิดเป็นเช้าสามสิบ
ยังบัวห้องฉันนี่ก็บัว
ป้ามาแทนกับสิบซอบเป็นสามสิบซอบ
ฮะ บ่เบิดเด้
บ่เปลืองบ่ได้ดอกเขานะ
มันให้ยังเดือน
ดอกนะ
นะลูก
ดอกกันอยากกันอยากกันน่ะนะ
นะ
คนมันมีเวียกมันอืม นั่นนะ
ให้
อย่าเริ่มขาวแล้วอย่า
เริ่มใส่ขึ้นอยู่
อืม
ตอนเพิ่นได้เละตอนครั้งแรกเตะก็ตรวจอยู่แล้ว
อย่าเริ่มขาวแล้วมึงเนี่ยเดือนเพ็ญหายยังเดือนเพ็ญนี่บ่
ฮะ
ฮะ
<laughs>
น่ะ
ใช่แล้ว
ก็บายน้ำเนาะนะ
เอาขางัวสักโตตุ
ครับเขาพูดน้ำขัง
งัวสองตัว
จานบัว
อืม
จักหน่อยจักใหญ่และสองตัว
เขาก็พูดเขาดอกเขา
มันบ่เห็นตัวงัวเลย
<laughs>
ไม่ได้ไปสิเลยอยู่แต่เฮือน
ผูกแบบผูกบงเดียวกัน
มึงเดียวจังบ่เปลือง
เปลืองกับเปลืองของเขาเนี่ยของมันมีเนาะ
ทำชื่อ เปลืองกะ
เปลือง
แต่บอกคนรายก็เยอะ
บ่พอกันแล้วพี่
โอ้อีกแล้ว ตักหน่อยเขาก็สิไปหาเช่าคนมาตักลาบอีก
<laughs>
อย่างนี้ห้องอะไรก็บัว
เดี๋ยวเด้อออกมาพี่นาง
มาเด้อมาเด้อ
นี่ยัง
เฮ้ยจู่แนมทางแผลนี่
แนมรถพ่อนะ
แนมหาพ่อบ่นี่ บ่
เราบ่เมื่อป้าหรอกลูกละ
อีดาเป็นยังลูก้
โอ
โอ้ยโอ้หนูเป็นยังอะนะ
โอ
โอ้โห
้ โอ้ยอย่าอย่าพาน้องไห้น้องไห้นะฮะ
โอ้ ย น้องไห้ได้ฮะ
อันจะให้จะให้เธอโอ้ยมา
อย่าให้ลูกละอย่าให้ ช่วงไหนน้องไห้นะแม่นี่
มานั่งน้องเมย์สิเจ็ดโมงไหม
นะ
นั่นนั่นมัน้
เอ ย
มันแนมรถพ่อคนอีนาง
มามา เออจักลูกตาป่ะ
อาทิตย์อาทิตย์ไปโรงเรียนมั้อาทิตย์นะ
อืมไปนะ มือเขาใจ
หมเมื่อใกล้แม่เลยอาทิตย์นะ
อ้าวบอกอยู่
งอกตั้งแต่มื้อนั่นหมูงอกตั้งแต่มื้อกินตำมังหุงหมูเมื่อใกล้เลย
งอก
งอกบ่
อันนั้นนะ
เออ
เพราะว่าว่ามันที่มึงกับมือหาแม่เนี่ยกับมือได้
ให้กันกับแม่บ่จังว่างอก
บ่ได้ให้หรอกแม่ว่าไปเอาจานไปห้ามมาตักใช้ว่ะไม่ไม่คีบทูคีบแต่มันล้นว่ะ
เออ
สำนักไหนก็งอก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 เลยบ่ได้ใกล้เลย
มันยังละ
ถ้าป่านนี้
บอกมันเป็นยังไง นี่
ก็มันยังถึกครับ
อีละ เก็ดป่าบอกมึงยัง
ไหนเดือ
จักน่ะ
ไหนยังล่ะ
เป็นยัง หนังเถอะบอก
บ่เดือ
อันนี้นะ
<laughs>
มันเป็นยังเจ็บบ่
แนมหาพ่อชะงอกเลยยามพ่อเมื่อปะ
เออผม ที่บ้านนั่นนะ
ว่ะ ยาย ใช่ลูก
ไม่ว่าว่าอาทิตย์เมื่อเอาเสือมาเลยลูกเมื่อเอาเสือมาใส่แน่ก็บ่เมื่อนะ
เมื่อใกล้แม่เลย
ใหญ่ซ้ำอีเดือนบอง
ไปกรุงเทพปะแม่บ่ วะ
อยากทำให้อันมันอยากได้คนจะบองให้มัน
ไป
จ้ะ นางน้อย
มีตู้ยันแต่หลานบ่มีอันนั่นมีแต่อังใจ สบายดีตู้
สบายดีสบายดี
โดย <laughs> ฮัลโหล
สบายดี เนาะนะ
ตู้เฒ่าของแม่ย่านแต่หลานบ่มีตั้งใช่บ่ลูกบ่
อย่าบอกนู่นนู่น
บ่ลูกบ่
นั่งลงลูกนั่งลง
เอ้
ยากดอก
นั่งลง
บอกอีน้อย
ย
บอกนางใหญ่
นั่งลง
นั่งลงล่ะนั่งลง
ดอกบอกนางน้อย
เฮ้ยไปเอาขนมจ้ามากินแป๊บตู้เย็นมา
บอกนางน้อยคนนั้น
ใส่ขนมค่ะ
บุญเอาให้
ไปเอาไป
เอาไว้ขนมไป
ไปเอามากินแล้วไป
ขนมยังนะมาไป
ชูน้องกิน
บอกให้ดู
ไป
นะ
ยูโป้อยู่ใช่ลูก
ไอ้พ่อดูนะ
เอาไปไว้ยังไง
ไปมื้อนั้นมาบุญเอาขนมมาให้ป้าตับหมูเป็นแถวอยู่
ลูกหมูมาหลายเนาะอยู่
<laughs>
บุตรหมูแล้ว
มาสองรอบวัดเยี่ยมประเทศ เป็นยาให้หมูอะ บ่
พี่ปอย
อย่าอมมือละ
มึงห้องไปอยากนอนอ่ะ
ไปเอาไปเอาขนมมากินเด้อกับนมเด้อลูกเจ้าเด้อ ไป
สบายครับ
โอ
บาย
ไม่เนาะ
้
สบายบ่ตุ ให้ให้เอาเอาให้นี่สิเอากุ้มอยู่บ่
เอาก็มาเอาก็เอาอยู่นี่แหละ
จัก
ว่า
จะมาพรกันนอนจัก จะมานอนนะจัก
ไผ
เรากล่อมลูกเราแล้วรับเลย
ได้อาทิตย์มาแล้วพุ่นน่ะ
คิดเอ้ย
อาทิตย์เจยมาแล้วพุ่น
มานี่ดูฮะ
นั่ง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 นะ
เราบอย
มานี่ดู
ไอ้เอา
มานี่ด้วยมานี่
หมักบานมา
โอ้เกือบถือหัวป้า
ยังอ่ะน่ะ โอ้ยหมกบานบ่มียัง
ไปตลาดบ้านนี่กะโทร
ใช่เป็นอะไรคือบ่เมื่อเฮือนลูกหลานมานี่ด้วย
โทรไปอึกกระทึกจักกินข้าวคุณว่าว่านนี่กะ ถ้าข่อยมาได้ตลาด
แม่นบ่ไอทิตย์น่ะลูก อ่า
ไอทิดไอทิดก็ลืมแบบนี้
เออไอทิตย์ลืมนะมาหยอกน้องไง
ไอทิดลืมน้องโอ้ย
ไปเอายัง
ฮะ
บาย
ว้าย
มาแน่มาหอมน้องเลยไหมลูกไว้
ไอทิตย์นี่ บ่เมื่อใกล้แม่ทองเลยนี่บ่ลูกบ่เมื่อใกล้อาทองฮะเลยนี่บ่
ตั้งน้องไว้ลูก
มันเห็น ไม่ได้อยากนอน
อาบน้ำไปลูกไป
มันตามมามอง ฮะเนี่ย
ตื่นนะเด้บ่บ่อยากนอนนะตื่นนะ
เออ
มาแน่มาหอมแก้มน้องแน่มึงน่ะบ่เมื่อใกล้เขาน้องไว้ไป
น้องน้อยแฮะมันอ่ะ
บุญนั่นก็ถามลุงยังได้เห็นลานอยู่บ่วะบ่ได้เอาเงินให้ลานบ่วะ
เออ
บ่นะเพิ่นว่าบ่เห็นเพิ่นว่า
ไป
เบิด สี่ห้าสิบถุง
พอได้ชื่อกินเนาะ
เฮ้
แม่ต้องมันนี่
มานี่ป้าอยู่ถามนี่
ตุ้มมันได้แล้ว
แล้วก็เฮ็ดไปจัก
ได้ได้คือบ่เมื่อใกล้น้องแท้แล้วนี่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่เบิ่งนู่นหันเจ้าเฮ็ดครบหัวคมจัง
ไม่จะบ้าเลย
ตอนนั้น
หาถามมึงแน่น้องสิเมืองให้ได้ละ
ลงบุญนั้นเอาโออิซี่ให้กับ ช่าง นายหมักมูนายหมักตะเวนเนาะ
นั่นหนูจะเล่นบ่เดี๋ยว
ลูกเส้น
ฮะ
ใช่แต่เพิ่นว่าก็บ่เบิ่งอ่ะ
สบายดีฮะ เทียด
ตู้เบิ่งแน่ลุงมึงแทงพุ่ง
สบายดีก่อนลูกละ
สบายดีนะทิศ
อันนี้บ่จะ
สบายดี
สบายดี
ลง
ก่อน
เพิ่นแน่
เออไปล้ม
เออใช่เลย
อืม
เออนู่นอันอันนู่นแล้วก็
มานาไม่ทิดเมื่อเฮือนบ่
อันนู่น
เมื่อบ่จ้ะเมื่อหาทองบ่จ้ะ
เฮ้อเฮ้อ
ตามมันกระดาษตกกระปุก
เออบ่ว่า
เนี่ย มันยัง
เพื่องโอ้นุ่งเฮ็ดโอ้นุ่งเฮ็ด
วันนี้
ใช่ใช่ใช่โอ้ตุ้มตุ้มโอ้ย
<laughs>
จังพอแล้วอันนี้ตุ้มตุ้มนี่ ฮึ่ม
ใช่ลูก
อ่า
ใช่ใช่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ว้ายอาทิตย์มาแล้วพุ่นละ
เบิ่งลูก บอกไผ่จอยด้วยนี่วันวันวันที่ชาชองนี่วันเกิดหลานได้นี่ใช่ไหม
ฮะทั้งในมันเกิดอะไรครับ
บอกไหมบอกไผ่ไหม
บอกเราไพ่ได้ไหม
ฮะ บอกไผ่ไหม
แต่นังเฮีย
ฮะ
โอ้ยบ่แม่นดอกอันนี้
ไป
มันเกิดหลาเฮิงไปได้ละไพ่ถาม
ล่ะก็จะฮอดได้ได้นี่ค่ะ อี
หานหานหานน้องสิดึงนะบัด
น้องน้องมาเป่าเค้กน้ำเอื้อเดือนได้นี่
เมื่อคืนนี่กระเป๋าอยู่เมื่อคืนนี่
ฮะ
มันเกิดเสาคุ้มเมื่อคืนนี่
อ๋อ ฮะ
เป่าแต่เค้กอะบ่ได้มีหยังดอก
เอาเด้
เออ
พากันเป่าแต่เค้กแล้วก็นอน
อืม
เงินมึงอ้ายบ่ลูกนะไปอ้ายก็บ่สนใจน้องผู้ดีอันนี้ ฮะ โอ้ยอ้ายก็คืนน้องว่าอ้ายก็
น้องปอบ่เป็นหรอก
เอ้ย
แนมหาแต่พ่อนะ
จือเนาะ
เฮ้ย
อีหล่า
เฮ้ย
อีหล่าซื้อซื้องูน้อยตัวหนึงไว้ไปขายเลยเนาะล่ะ หัว
หัวบ่เฮ้ย
คือแบบนี้
อ่ะ
หัวแล้วพอ
ได้แล้ว
หายพอหยอกบนหัว
พอหยอกแบบว่าเย็นน้อง
เฮ้ย ลูกเอ้ย
ผู้ผู้พ่อห้องผู้ใดพ่อห้อง
เฮ้อว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้อว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ว่า เฮ้ย
แล้วก็หัว
ยิ้มเหรอว่า
ยิ้มแล้ว
เอ้ย
สินก็จักแล้วว่าสิได้เป็นเสียนสิ
โอ้ยกับเพิ่นมากกูบ่ได้คนดอก
เออ
ดีจักเนาะตุ ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นมาพุ่นแหละ คนจุ่มสี่จุ่มห้าอะไร หน่วยเงินเพิ่นเฮียเฮาไว้นี่ไผเอาบ่แล้วค่ะอือเว้ย
บ่
เขาบ่ได้
ย่านเงินกันทีอ่ะ
นั่นเพิ่นมาเพิ่นยังสิมาอยู่เนาะ
เออเพิ่นยังสิมาอยู่ตอนแดงเฮาก็เฮ็ดอีกเพื่อสิแจ้งเนาะ
เออ
เอ้ยจื่นพ่อแท้ลูกนะ อ้ายเบิ่งวันจะขี่สิเจิมให้อีกแล้วนั่น
เจ็บบอกลูกเลย
อุ้มมาอุ้มมาลูกนะพ่อ
มามามา
ป้ามึงหวยเดือนนะเจ็บเจ็บอยู่
โอ้ยหยอกกันกับโอนุ
บ่มบ่
ไอ้ทิพย์กระเดียวบางหน้าน้องนี่ก็อันนี้
มันสิเดียวบางหน้าน้องไปจังเด้อาทิตย์
หืม
ผมยาวเลยไปตัดผมแล้ว
มาลุงกันให้มา
น้องเพียง
เงินด่วนบ่
ฮะ
เนี่ย
หากระซ้ำบ่
เมื่อให้แม่อ้วนพาไปตัดก็ได้
บอกกันตามน้อง
เออแม่กระซ้ำบ่เฮ้ยเฮ้ย
นะลูก อาทิตย์นี่บ่เมื่อใกล้เด้ออาทิตย์นี่บ่
เอาไว้เถอะ
วาสนาไปเมืองท่อทัดซุมือซุมือค่ะ
แม่ท้องมีอันกินจักสิ หากินเนาะ
มีชักเราเฮ็ดเมียนกะบ่เมื่อกิน
บ่แม่สิไปกระซ้ำให้พ่อ
เฮ็ดเมียนกะถอกถิ่มซื่อ
บ่บ่บ่เอาไปแล้วเตี้ยอีหยังเอาไปเมียนเนี่ย ไปเมียนก่อนเตี้ยหยังน่ะ เตี้ยเซ็ง
ใช้เสียงได้อยู่บ่สิได้ขึ้นห้องอยู่บ่ เก็บไว้ลูกหลานเสียง
ไม่ได้มาเก้าลูกเป็ด
ให้แพ้เลย
ยัง
หมดขึ้นเป็นเสือ เป็นเสือฟัง
ใช่
ดินมาก
เก้าหมกเป็ดบ่
เออเบิ่งหาใช้อาทิตย์เสียงบ่เก็บไว้ดีๆแล้วลูกหลานใบเสียงนะพี่หน้าบ่ได้ขึ้นห้องนะ
โอ้เก็บไว้
นะลูกเนาะ
ตึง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 ขึ้นไปกับบุเป็นนะ ขึ้นไปกับบุเป็นนะลูก
ไปไปไว้อย่าฉีกของอ้ายไอ้นะ ไปไว้ให้อ้ายไปลูกไป ใบดีๆเด้อใบเสียงอะ
เอาไว้ เอาไว้อ้ายไป
คงได้อยู่แต่ของเก่าเนาะ บ่เปลี่ยนคู่ชนซะ
อยู่ห้องไหนเดี๋ยวนี้
เอาไปช่องเลย
ไปช่องกับปหนึ่งกับปหนึ่งอยู่เลยเลย
เขียนได้อยู่แต่อ่านบอกนี่เลย
โตถือมันน่ะงามอยู่มันอ่านบ่ได้
ให้ตัวถือ
เขียนได้อ่านบ่ออก
จักต้น
มันต้องมีคนอันนั้นอีกแม่มันเฮียนพิเศษอยู่มันหนักหมู่มือเฮียนนำอ่ะ
เออ
ฮะ
บู
อือ
ห้อง
เฮียน
บาบตี้
สำรุไปส่งนะไปผากส่งเอาคือเขาบ่
ห้องบาตี้
อืม
เรียนเอา
เขียนชโน
อืม
ห้องห้องบาตัวที่
คืออานนท์นี่เด้ อานนท์ก็ยังแม่ไปส่งสมมุติ
ห้องบา
อีหล่าไอ้อยากไปเฮียนบ่ลูกไปเฮียนบ่ เฮียนเป็นอยู่บ่นี่บ่ลูกบ่
อืม
ยังบ่เป็นหน่อยดู
หลักส่งเนาะอันนั้นมันยังว่าเพิ่นสอนให้เฮานั่น
อืม
อืม
เนาะอันนี้ไผสิสอนเจ้านี่
น้อยอยู่เฮียนบ่เป็น
เอ้ยบ่ลูก เอ้ยบ่ลูก
ฮะ
อืม
ไส
ไหน
กินข้าว
เฮ้ย
กินแล้วบ่มันข้าวเนาะ
กินแล้ว
กินแล้วข้าว
นี่
กินแล้ว
ป้อนแล้ว
นี่มันอยู่แล้วบัด
กินแล้ว
อยู่แล้วไม่ตู้อ่ะ
อืมอืม
มันอยู่แล้ว
อยู่ป่ะอยู่ไปตู้ป่ะให้ตู้ตู้ทวด
กินข้าว
เอากุ้มบ่มือหนึ่งนี่ มา
อยากนอนบ่ลืมลืมความแล้วบ่
มาดูป่ะ หืม
แมลงแมลงแมลงเอาลานให้เริ่มแรงเด้อเต้นน้ำบงอยู่เด้อ
เต้นโลดแล้ว
เด้อ
จะเต้น
ได้ยินมาตู้
เออเออจะเอาให้ดอกมาเต้น
เอาให้ดีแล้ว
ดี
แม่นว่าถามใช่หลานนะบ่จักบ่ได้ฮะ
จักแล้ว
เอ้
เนาะอ่าน
ย
แล้วว่าเราจะเอาให้ได้กินนี่ล่ะเอาได้ได้หรอวะ
อะ
อืม
เนาะ
เนาะ
เนาะนะ
ผู้เฒ่าได้ลูกไหมหรอวะ
ใช่ยังให้เต้นน้ำบงอ่ะเอาลานให้สิมาเต้นนี่
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าได้ลูกไหมเพิ่นว่าผู้เฒ่าได้ลูกไหม
<laughs>
ที่เฮาเต้นดี
นะเพิ่นว่า
เอาละ
กว่ามันสิเจ็บนี่
ผู้เฒ่าได้ลูกไหม
ฮะอย่าย่องร้ายแล้วบ่ลูกสิเจ็บแล้ววะ
อืม อืม อืม
เพิ่นมักดิ้นแห้งตู้มักดิ้นแบบนั้นเลย
เออ
เพิ่นบ่มักแบบนั้น
อืม อืม อืม
เป็นตุ่ม
ไหน ไหนลูก
เนาะเขาเลี้ยงแต่น้อยเลย
บัวก็มานะ
ยังเลย
อืม
ตะปงกันนะ
อืม
คู่ไก่แล้วแล้วบ่
ไปไปกินต้มไก่ปะลูกปะ
ใช่ใช่
ได้กินต้มไก่ปะนี่เนาะ
ว้าย
ต้มไก่ตีพี่น้องเลย
ใบ
คนกำลังเตรียม
ใบยัง
ของไว้
ใบลงหัก
กินตอนแรง
กินนิ้ววะอันนี้
กินนิ้ว
จังพ่อจังหู้หรอกอันนี้
กินนิ้ว
เพิ่นเพิ่นเพิ่น
นี่นะเอาไก่น่ะเงินเงินน่ะใบลงหัก
เพิ่น ระวังมือกวดตาเด้อ
ใช่แล้ว
นี่น่ะใบลงหัก รู้จักนะ
โอเคค่ะพี่น้องไอ้ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนมื้อนี้ขอพาเขามาเฮือนใน
ลวกบ่ลวกบ่ ยัง
ฮะ
โอเค
ปิ้งเอาก็ได้หน่อยนึงอ่ะ
ก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนไปแล
อืม พอได้กินอ้ยู่
วกล่าวคำว่าสบายดี